สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กลับเข้าสู่สมรภูมิธุรกิจนวัตกรรมสุดเดือด นิลมังกร The Reality Season 3 ช่วงที่แล้วทีม Power Cube ผู้ผลิตลู่วิ่งใต้น้ำได้ present และตอบคำถามต่อหน้าคณะกรรมการไปเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทีม Power Cube จะต้องมาลุ้นคะแนนกันแล้วล่ะครับ
ขอดูคะแนนจากกรรมการได้หนึ่งท่านหมออ้นครับคุณอยากดูคะแนนของใคร
อยากดูของอาจารย์เอค่ะ
คุณอยากดูของอเอนะครับ
อยากจะรู้คะแนนของอาจารย์เอค่ะ เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งทำศูนย์บริการนะคะ สร้างแบรนด์ขึ้นมา เราก็อยากจะรู้ค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามาถูกทางไหม
และคะแนนจากอาจารย์เอนั่นก็คือ80 คะแนนครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจทีเดียว มาถึงตรงนี้คงต้องให้อเออธิบายถึงเหตุผลของคะแนน 80 คะแนนครับ
ก็ อาจารย์ให้คะแนนความตั้งใจของคุณหมอไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ แบรนด์เนี่ยตอนแรกก็ให้คะแนนหนึ่งแต่ก็ขีดค่าแล้วให้เพิ่มนะเพราะรู้สึกว่าคุณหมอเริ่มชัดเจนในตัวเองแล้วนะคะ สุดท้ายเหลือแค่อีกอย่างเดียว คุณหมอต้องพิสูจน์ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณหมอจะไป คุณหมอต้องทำให้มันได้จริง ๆ ต้องมีใจที่แข็งแรง แล้วต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เอนะครับยังมีเรื่องให้ลุ้นอีกมากมายเลยนะครับขอให้โชคดีกับการแข่งขันนะครับหมออ้นจากทีม Power Cube
รู้สึกพอใจนะคะกับคะแนนที่ได้ที่ถามอาจารย์เอเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในแคมป์อะค่ะอาจารย์เอก็ถามคำถามหนึ่งซึ่งให้เราลองดูตัวเองอะค่ะว่าแบรนด์ที่เราควรจะเน้นเนี่ยควรจะเป็นตัวไหนแล้วก็อยากจะรู้อะค่ะว่าอาจารย์เนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าน่าจะไปในทางที่โอเคไหมนะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทีมของเราเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปด้วยกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยเอาใจสายมูทั่วประเทศแน่นอนนะครับเขาเปลี่ยนขยะจากไก่ปูนที่คนเอาไปถวายกราบไหว้ไอ้ไข่เนี่ยแหละฮะ ให้สามารถกลายเป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้แล้วก็ลดขยะในวัดให้ได้มากที่สุดครับเพื่อโลกที่น่าอยู่มากขึ้นและรักสิ่งแวดล้อมมูไปพร้อมๆกันกับทีมนี้เลยครับบนบาน
ความพร้อมของทีมเรานะครับตอนนี้เราพร้อมมากๆครับซ้อมมาเยอะครับก็คิดว่าน่าจะทำได้แน่ๆแต่ก็ยังแบบมีแอบตื่นเต้นอยู่เพราะว่ากลัว ได้ยินชื่อเสียง ของกรรมการในการตอบคำถามผมก็รู้สึกว่าผมประหม่ามากเลย ทุกคนเคยไหมครับ ไปศาลที่มูเตลู และก็เจอตุ๊กตาสัตว์แก้บนต่างๆไม่ว่าจะเป็นช้างม้าไก่และอื่นๆของแก้บนเหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านภูมิทัศน์ของสถานที่และวัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้และน้ำหนักที่มากทำให้เกิดปัญหาด้านการขนย้ายอีกทั้งยังไม่มีประโยชน์หลังจากการแก้บนเสร็จ นี่เรากำลังจะแก้บนจริงๆหรอครับ หรือเรากำลังทำลายโลกกันแน่เหตุผลนี้เองครับจึงก่อให้เกิดแบรนด์บนบานผลิตภัณฑ์ของไหว้และแก้บนรักโลกที่ย่อยสลายได้ 100% โดยเรามี keyword คือมูเตลูบวก eco บวกดีไซน์และใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้เทคโนโลยีในการขึ้นรูปจากเยื่อกระดาษนำมาเป็นรูปแบบต่างๆและนำไปประกอบโดยใช้ ชาวบ้านในพื้นที่ในการประกอบวิธีการใช้งานของเรานะครับนำไปไหว้ขอพรหรือแก้บนจากนั้นขูดเลขเสี่ยงโชคด้านข้าง และนำไปวางในสถานที่ที่จัดไว้ให้ ด้านในสามารถ บรรจุเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มงคลที่ส่งเสริมทั้งด้านการเงินความรักสุขภาพผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะสามารถย่อยสลายได้ 100% หลังจากการแก้บนเสร็จภายใน 2-5 เดือนเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับของแก้บนของเราไปแล้วและยังเพิ่มพื้นที่สีเขียวของดอกไม้มงคลให้กับสถานที่นั้นอีกด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบคือไก่สี original ไก่สีประจำวันเกิดและไก่สีพรีเมียมที่ใช้เทคนิคทองคำเปลวโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่159 บาทจนถึง259 บาทกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับจะเป็นสายมูรุ่นใหม่อายุ 25-44 ปีที่ชอบเสี่ยงโชคตามกระแสโซเชียลและมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมครับรายได้ของเราในปี 2567 นะครับจะอยู่ที่ 170,000 บาทครับ 45% นะครับมาจากการขายเป็นของที่ระลึกให้กับองค์กรต่างๆครับที่สนใจในผลิตภัณฑ์สาย ESG ครับแล้วก็ 30% มาจากออฟไลน์ครับ 25% มาจากทางด้านออนไลน์ครับที่ซื้อไปเป็นของไหว้และแก้บนรักโลกครับกลยุทธ์ที่จะเพิ่ม รายได้อย่างน้อย 3 เท่าภายใน 3 เดือนนะครับ เป้าหมายของเราคืออย่างน้อย 510,000 บาทครับโดยการที่เราจะหาลูกค้าที่ต้องการของที่ระลึกแนว ESG ทั้งองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนครับ รวมถึงการหาลูกค้า B2B ครับไม่ว่าจะเป็น ร้านค้าขายของแก้บนหน้าวัดครับหรือเทวาลัยต่างๆครับคุณค่าของแบรนด์ครับเราทำให้ของแก้บนของคุณมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและส่งผลต่อจิตใจของผู้ได้แก้บนทำให้รู้สึกว่าได้บุญเพิ่มขึ้นและสังคมที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมขอบคุณครับ
ว้าว ใครจะเชื่อว่าในรายการแข่งขันธุรกิจนวัตกรรมเราจะมีเรื่องราวแบบนี้นำเสนอแล้วมันดูเข้ากันดีเหลือเกินเพราะฉะนั้นเอาละนี่คงเป็นช่วงเวลาที่กรรมการจะซักถามเพิ่มเติมครับผมเริ่มจากผอ.เติ้ลกันเลย
ช่วงนั้นทำตอนแรกกี่เดือนถึงมีคนซื้ออะ
ช่วงเดือนที่2ครับเดือนแรกแทบจะขายไม่ได้เลยครับ แต่ว่าพอ
เดือนที่2 ขายเท่าไหร่เอ่ย
เดือนที่2ขายได้ประมาณ30ตัวครับ
ตอนนี้กี่ตัว
ตอนนี้ยอดขายของเราปีที่แล้วนะครับช่วงปีที่แล้วจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ตัวครับ
1,000 ตัวแสดงว่าของบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
ในการสร้างความเข้าใจทีนี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณจะทำนวัตกรรมตัวนี้ที่เป็นแนวความเชื่อแล้วก็เอารูปแบบ Eco Friendly แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาแต่คุณจะเอาสิ่งที่คุณคิดเนี่ย ไปให้คนที่เป็นผู้บริโภคก็คือเหมือนง่ายๆจะเอานวัตกรรมตัวนี้ให้มันเข้าถึงใจคนที่จะซื้อเนี่ย คุณจะทำยังไง3 เท่า
ที่เราไปศึกษาลูกค้าที่ผ่านมาครับเราพบว่าลูกค้ามักจะซื้อของแก้บนจากบริเวณหน้าวัดซะมากกว่าครับเราเลยจึงอยากจะ ทำการตลาดออฟไลน์ครับก็คือไปหา partner ที่เป็น B2B ครับรวมถึงการไปหา partner ที่เป็นวัดหรือเทวาลัยต่างๆครับที่ช่วยให้ เขาเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันแก้ปัญหาทางวัดได้จริงๆและก็ช่วยเชียร์ให้ คนที่มาวัดอะครับช่วยให้ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราครับ
แล้วเขาสนใจไอเดียนี้ไหม
ตอนนี้ที่เราได้เข้าไปคุยครับมีติดต่อเข้ามา 2-3 เจ้าแล้วครับ
จริงๆเนี่ยนะคุณควรจะไปติดต่อพวกแม่น้ำหนึ่งอาจจะไปแบบเหมือนไป collab กับเขานะแล้วก็ทำแบบว่าอันเนี้ยข้างโชคเนี่ยมี เลขแม่น้ำหนึ่งแฝงอยู่หรืออะไรแล้วแต่หรือว่าแม้กระทั่ง เราไปจับคนที่ถูกหวยบ่อยๆอ่ะ แล้วก็เอาเขามาเนี่ยให้เขามา สแกนหรืออะไรเนี่ยขูดตรงเนี้ยแล้วเขาถูกหวยจากไก่เราอย่างเงี้ยแล้วทำเป็นไวรัลอ่ะ
พี่ถามต่อหน่อย ด้วยความที่เราเกิดมาจากไอเดียที่อยากจะศรัทธาแล้วก็เลยเป็นไก่ปูนปั้นเนาะแต่อันนี้เป็นไก่กระดาษเนาะ ถ้าใครได้เคยไปที่วัดเจดีย์ไอไข่เนี่ยจะเห็นเลยว่าตั้งแต่เลี้ยวเข้าซอยเนี่ย ไก่ปูนปั้นตั้งแต่ตัวจิ๋วแบบยังตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
และสินค้าเราตัวแค่นี้ ถ้าพูดในแง่การมองเห็นอะพี่ขับรถผ่านพี่ยังไม่เห็นเลย
ครับ
เราจะมีแค่ไก่ไซส์เดียวใช่ไหม
ณตอนนี้อาจจะยังมีแค่ไซส์เดียวครับแต่ในอนาคตถ้าทุกคนช่วยกันสนับสนุนผมครับทำให้ ธุรกิจของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเราจะขยายสเกล สามารถทำตัวใหญ่ได้แน่นอนครับ
259 บาทถ้าจำไม่ผิด
ครับผม
ถ้าถามจริงๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคอาจจะคิดนะมันแพงไปไหม
ขอแอบถามได้ไหมคะปกติ
ใช่ครับ
เออ
อย่างไก่ปูนปั้นในไซส์ประมาณนี้ทั่วไปอ่ะเขาขายตัวเท่าไหร่อะคะ
ถ้าบริเวณหน้าวัดอะครับส่วนใหญ่จะขายอยู่ที่99 บาทต่อตัวครับ
ไม่ถึงร้อยเนี่ย
เนี่ยไม่ถึงร้อย
ครับ
คือถ้าจะทำให้ดีที่สุดคือต้องทำให้ราคาเท่าปูนปั้นทำให้คนรู้สึกว่าเปลี่ยนใจง่ายแต่คราวนี้สมมติต้นทุนทำไม่ได้เกิดต้องขายราคาแพงกว่ามันต้องสร้างความเชื่อมั่นเนาะ สิ่งที่คุณขาด ถ้าในมุมของแบรนด์นะ
ครับ
คุณขาด insight ลูกค้า
ครับผม
คุณลองถามในตรงนี้สายมูทั้งนั้นเลยเวลาจะเลือกของไปไหว้ราคาไม่ใช่ประเด็นนะคะรู้ไหมคะเขาอยากได้อะไรที่สุดคาดหวังให้เทพพอใจในสิ่งที่ไหว้เรารู้ว่าเทพจะพอใจสิ่งนี้แพงแค่ไหนเราก็จะซื้อแล้วทำยังไงให้เราให้คนกลุ่มนั้นรู้ได้ไหมคะ Brand Storytelling อย่างเช่นเอ้ยทุกครั้งที่เวลาแก้บนด้วยไก่แบบนี้
ครับ
ได้ทุกครั้งเลยได้ทุกรอบแต่ต้อง based on true story นะคะต้องเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องหา insight ตรงนี้ให้เจอมันถึงจะเกิดความเชื่อมั่นในแบรนด์นะคะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอันนึงนะ
เนื่องจาก เราเพิ่งเริ่ม ทำเป็น ไม่นานครับ จึงทำให้วิธีการผลิตของเราครับยังมีต้นทุนที่สูงแต่ในอนาคตถ้าจำนวนการผลิตของเรามีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะทำให้ ลดต้นทุนในการผลิตลงได้ครับ
ถ้าลดได้ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สามารถลดได้ถึง 40% ครับ
ผมมั่นใจว่าคุณจะไม่สำเร็จ เพราะถ้าคุณเยอะมากอะถ้าทุกคนช่วยผม ผมจะทำได้ถ้าทุกคนเปลี่ยนมาใช้ไก่ผมผมจะทำได้ถ้าได้ทุนมาแล้วผมจะทำได้ คุณทำธุรกิจบนบานไม่ได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์จะบนบานนะ เพราะฉะนั้นถ้ายังท่าแบบนี้เยอะเนี่ยครับ ผมว่ามันไม่สามารถจะนำไปซึ่งการปฏิบัติได้จริง ควรระบุก่อนว่า ESG จะเอากี่คน
มันคือ สิ่งที่เรา วางแผนไว้และก็ พยายามจะทำให้มันให้ได้ โดยที่เรายังมีข้อจำกัดในหลายๆอย่างเราก็พยายามที่จะทำให้มัน แก้ปัญหาได้จริงๆทำให้ธุรกิจนี้ดำเนินต่อไปได้อย่างเต็มที่
คุณหมูถ้าเลือกได้คุณอยากจะดูคะแนนของกรรมการท่านไหนครับ
อาจารย์เอครับ
โอ้โห ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลลิตาโกสการิกาจะมอบคะแนนให้ทีมบนบานเท่าไหร่ช่วงหน้าลุ้นไปพร้อมกัน